ถึงเวลาแล้วชาวโลกผู้โง่เขลา ที่ต้องสยบอยู่แทบเท้าข้า <laughs> พวกเจ้าคงไม่ตระหนักถึงสินะ ในทุกสังคมทุกชนชั้นของพวกเจ้า ล้วนมีบุหรี่ของข้าแฝงตัวอยู่ <laughs> และมีหลายชีวิตที่ต้องเสวยให้กับบุหรี่ของข้า <laughs>
เลวจริงๆเลย
น้องดิวน้องดิว
ขา
ดิวดิวเนี่ยเดี๋ยวแฟนพี่จะมานะดิวว่าชุดนี้เป็นไงมั่งโอเคไหม
แฟนพี่ป่านเหรอ อืมงั้นชุดเนี้ยหนูว่ามันยังไม่โออ่ะ มันจืดไปนะ มีชุดอื่นปะคะ
เหรอ
อืมมีชุดอื่นไหมอ่ะพี่
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนมาให้ดูเนาะ น้องดิวน้องดิวเดี๋ยวพี่โจใกล้จะมาแล้วนะน้องดิวเจอนะต้องชอบมากแน่ๆเลยโจนะหล่อมากยิ่งกว่าพระเอกหนังแน่ที่มหาลัยนะสาวชอบกันเต็มเลย
สวัสดีปาน
ไงโจ ทำไมมาเร็วจัง
วันนี้รถไม่ติด
อ๋อ นี่น้องสาวปานนะชื่อดิว นี่แฟนพี่ป่านชื่อพี่โจ
สวัสดีครับ
ไงเดี๋ยวโจนั่งรอไม่เห็นก่อนนะ เดี๋ยวป่านทำอะไรให้กิน
โอเค
ไป
พี่ป่าน พี่โจเขาไม่ใช่คนดีนะ เขาเป็นตัวโกง
นี่แกอะไรมาพูด
หนูเห็นเขาสูบบุหรี่อย่างในหนังสือ ที่พี่ซื้อให้หนูอ่านเนี่ย นี่ไงอาการที่พี่เป็นอยู่อ่ะเพราะอยู่ใกล้พี่โจแน่ๆเลย แต่ก่อนพี่ไม่เป็นนะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับโจแกเข้าใจปะฉันนอนดึก
ตามใจพี่แล้วกันนะ
ตัวเจ้าเนี่ยมันแรงยิ่งนัก
ป่านแฟนเธอตัวเหม็นมากเลยอะ
ทั้งเล็บเหลืองฟันเหลือง อะไรจะน่าเกลียดถึงเพียงนี้
ป่าน แฟนเธอไม่ไหวเลยนะ ทั้งเล็บเหลืองฟันเหลืองอะหมดหล่อเลยอะ
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเลือกใคร
จะบอกใครเขาได้อะว่าแฟนสูบบุหรี่